จุดตีอีกแล้วนะสำหรับผลประกอบการของเจกนะสามวันสามคืนเลยนี่ขึ้นให้ดูตรงนี้เลยก่อนหน้านั้นนี่หกวันหกคืนนะเอางี้ดีกว่านะชุดบูบุนนะชุดห่อเจี๊ยเจกรวมไปถึงชุด Happy Meal เอากางเกงในเจ้าเจกนะบอกไว้ก่อนเลยว่าล้นตลิ่งนะท่วมท้นหมดเลยดีกว่านะวันนี้นะเจกมีมาฝากหลายสิ่งเลยนะใครอยากได้อะไรมาเอากับเจกนะสิ่งแรกเลยนะเลขมงคลนะมาเอากับเจกนะสิ่งที่สองเลย Family Football มาเอากับเจกนะสิ่งที่สามเลยสายปั่นสายปั้นก็มาเอากับเจกนะแล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนะกีฬาประเพณีก็มาเอากับเจกนะฝากไว้แค่นี้นะวันนี้สามคู่ไม่ซีซัวนะก่อนไปนะฝากจอมยุทธอีกนิดนึงแล้วกันจอมยุทธท่านใดยังไม่มีข้อมูลดีๆลงเตรียมที่เชื่อถือได้ครอบครัวฟุตบอลมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยนี่เลยทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เลยกอดคอไปเจกหน้าช่องทางนี้นะเสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมทั่วทุกมุมโลกเลยเลือกเลยนะสามตัวนะเดี๋ยวเจกจัดส่งให้สุดนะของดีไม่ซีซัวในค่ำคืนนี้นะน้ำน้ำไม่เอาแล้วเอาเนื้อๆไปเลยนะตัวแรกให้โทรไปหาพี่อินเตอร์นะตัวที่สองเลยนะกระโดดกอดคอพี่ลอสแองเจลิสไว้นะตัวสุดท้ายเลยนะให้หอมแก้มกับพี่หามคามจบ